อืม
เดี๋ยวเส้นไปเป็นเขาเล็กแล้ว เขา แบบนั้น เป็นป้าที่เล็กของเลย ต้น ต้นไม้ทุกต้นนะมันมีแต่ละเอียดขึ้นเบิด แต่ว่า
ไปเบิ่งมันสิมีฉากคนล้มลงน้ำ
ตัดเด็ดแม่นบ่ หัวสักหัวกินเทียมลงหมดอะ แต่อย่าให้เราลืมแต่ว่านั่นเป็นสระน้ำ
ย่างกายไปที่ว่าฟันทางนี้บ่ถนัด
หมุน แม่ต้นนาน่ะมันหยังน่ะ แม่ ต้นนาน่ะเป็นหยังนั่น
เป็นหญ้า เป็นหนองน้ำ
แม่อย่าลืมเด้อย่าหมุนตัวไปทางบุญเด้ แม่หมู่มือหนึ่งเป็นเฮ็ดอีหยัง เห็นเด็กสวยก็งอมงอมงอมอยู่นะครับนี่นะ ดารานางเอก นางเอกของบ้านพักใจเกินร้อย คือยายสวยคือนะ เจ้าว่า
โอ้เมื่อยแล้ว ฟันพื้นเลยสองโดนเลยเมื่อยไร
อะไรนะ
เมื่อยไร
มอยอะไร
เออ
แปลว่าอะไร
เมื่อยหลาย
อ๋อ
บ่เก่งก็ได้ฟันไปอันเดียวก็ขาด
งอก งั้นนี่แฟนงานได้สวย มีเสียมได้กับบ่ใส่มันมีเกี่ยวเด้อ แม่หมักดำๆของบักหวังมันกินได้
มันก็กินบ่ได้แล้วมากะเล่าสิเอาแล้วมากะ
พิวิตพิวิตงูงู
ลาหาหยัง เฮ้ยคุณน่ะอีซอยก็ได้ ไปไสไปนำ คุณน่ะ อีหลีเด้ บ้านใจเกินร้อยก็บ่เหงาเพราะมักควาย อีหลี ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่ง ติดตามได้เด้อจ้า ช่องมัสยา เอฟ ซี พอได้หาค่าเทอมให้น้องแหน่จ้า และพี่น้องสิได้เห็นบรรยากาศ อีกมุมหนึ่งของบ้านพักใจเกินร้อย แล้วก็สายเจาะ เจดี
พุ่นไปพุ่น
ว้า
สวัสดีตอนเย็นนะคะ
บ่แล้วก็มืออื่น
มึง
อื่นมือ
แม่แตนเราสิไปไสอีก
ละ เตรียมตัว
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ สวัสดีจ้า
ทำงานในไทยทำงานใน
ฮะ
ที่ไทยละมี
สวัสดีก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ยิงกันถึงว่า ดังไฟจอ
อัน คือว่าหมวกเฮียไปเจอไส
ฮะ
หมวกไปเจอที่ไส
ชุดนี้ละ
ไผเอามาเฮ็ดเฮีย ไผเอามาทิม
โอ้ยจับไฟมาทิมละ
เอาแม่ก็ยางเทไปติ
ไป นี่ก็ยังดำ
ผู้ใดเอามาทิมหมวกน่ะ
จากว่าเด็กน้อยคนไหวนี่ละ
บู
อยู่ทางไหนเขาบ่ได้เข้าบ้านจักเม็ด
จับมือได้เขาที่เขาบ้านละ
อันนั้น
เที่ยว
อัน ยายนั่นเอามาทิมแล้วก็หลงมอง ถามหาหมวกตั้งแต่หมู่บ้าน แม่นบ่
เออ
น่ะอาวุธเราเกี่ยวมีด แล้วก็เสียม นี่ เสียม
มันเอาไป
จากนี่ยาย
ไปมัน
ใช่กับเสียแล้วกัน
อืม ค่ะค่ะยายแสนป้าไปปลูกต้นกล้วยบ้านนี่
คืนยังไม่เห็นจอ
น่ะ
เอางานออกถุงไฟ
คุณน่ะ
อันนั้นแห้งขึ้น
บ่ต้องเอาออกดอกเดี๋ยว